สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพามาดูฝรั่งที่เรา ได้ฉีดน้ำส้มควนไม้ไว้นะคะ ดูดูลูกได้เลย อันนี้ยังไม่พอเก็บเดี๋ยวหลังสงกรานต์จะเก็บนะคะ ลูกค้าที่อยากกิน ยังจะไม่ให้กินนะคะ เพราะว่าเราจะไปขายก่อน ประเดิมรอบแรก เพราะว่าเราต้องขายก่อนนะคะ เนี่ยดูลูกมัน ดูได้เลย จะขาวแบบนี้นะคะ เพราะว่า เราใช้น้ำส้มควนไม้เนี่ยนานแล้ว เพียงแต่เราอ่ะ ตอนนี้เราผลิตเองขายเองไง ขวด สี่ร้อยซีซี สามขวดร้อยนะคะ มีค่าส่งตามจริงนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ ที่ไร่วรรณชามันเทศนะคะ น้ำส้มควนไม้ ที่ได้มาจากการเผาถ่านนะคะ ตอนนี้เรามีขายแล้วนะคะ มีขายแล้วมีขายแล้วเห็นไหมตรงนี้เห็นไหมสามลูก อันเนี้ยลูกลูกรุ่นเนี้ยมันจะสี่ลูกกิโลนะคะ ดูดูความขาวของมัน ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมลูกฝรั่งของเราที่สวนเรามันขาวนะคะ เราใช้เป็นน้ำส้มควนไม้ที่ได้จากการเผาถ่านจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไม่ได้ผสมน้ำนะคะ แล้วตอนนี้ก็มีขายแล้วนะคะ สามขวดร้อยมีค่าส่งตามจริง บริการเก็บเงินปลายทางไม่มีนะคะ มีแต่โอนคือ ส่งสลิปยืนยันการส่งจากขนส่ง แล้วก็ให้ทุกคนอ่ะโอนตังมาก็ส่งสลิปมาเช่นกันนะคะ นี่เลย ถ้าคนไหนไว้ใจหรือว่าเราไว้ใจเขาเขาไว้ใจเราอะไรอย่างนี้ รับของแล้วค่อยโอนตังก็ได้นะคะ แต่ต้องโอนจริงๆนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่โอนนะคะ ดูได้เลย นี่ ลูกนี้จะขาวมากนะคะ แบบนี้ต้องลองนะคะ มันไม่เสียหายนะคะ แล้วมันก็ปลอดภัยต่อต่อตัวเราด้วย ต่อคนกินด้วยนะคะ เราไม่ต้องเน้นเป็นเคมีที่ที่ต้องเอามาฉีดเนี่ย ไม่ต้องใช้เลนเนต ไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงนะคะ ใช้ตัวนี้เลยนะคะ